หลังเกมครับ
งานก็คุยกัน
แพ้จอมพรัญชัย เพชรมรกตแพ้จอมพรัญชัยครับ
มวยมันสูงไม่ได้1-4สูงไม่ได้
หมดไปเลย จะไปโอบทำไมยัดใส่มัน
มวยเขาไม่มี
เวลาเล่นกัน แปะ
มีอะไรเลย แข่งตายเรา หวังหนาคอกินคอนะคอมวย
รู้ไหมว่าเราแพ้ลูกไหน
แพ้ลูกเชียร์ครับ
ไปโอบที่ทำไมโอบทำไม เขาจะใส่หายไปไหนหมด
ไม่มี
เขาจะใส่หายไปไหนหมด แค่เดียว
คอมเมนต์เข้ามาด้วยครับมวยคู่นี้ นะครับฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามา แกะเลยแกะเลย
ได้ครับ
ก็ผลก็เนี่ยฮะ จอมพรัญชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน อ๋อถ่ายยัง
ถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปชั้นนี้
ถ่ายเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์
โอเค
มาเฮ้ยคุยกันหน่อยโอ้โหเดิน
ครับ
ต้องเดิน
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างช่วง1 2 3นี่เราหนักใจอะไรบ้างไหม
ก็1 2 3ก็ไม่หนักใจอะไรครับ
เรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆไปก่อนครับว่าจะเดิน3 4ครับ
ก็กะไว้อยู่แล้ววางแผนมาแบบนี้
ครับ
เราคิดว่าเราชนะลูกไหน
ก็ ชนะเขาครับชนะลูกแข็งแรงครับเขาหมดพี่เขาก็หมดด้วย
เข้าไปปั้มนี่คิดว่าลูกเข้าไปปั้มเนี่ยเป็นของเราแหละ
ครับ
อยู่วงนอกก็อาจจะสูสี
ครับนอกก็อาจจะโดนตี
แต่พอเข้าไปเบียดเราคิดว่าเราชัดเจนเลย
ชัดเจนครับ
พี่เขาเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ถือว่าพี่เขามาแข็งครับวันนี้ มาสู้เลยครับ
โอเคฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับ
ก็ ฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากเชียร์ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมจะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับผมมากครับ ก็ชนะครับ บอกว่าได้ลูกปั้มวงในนะ ฝากแฟนๆครับติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันหลังเกมครับหรือเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมครับ